ยินดีต้อนรับสู่ช่อง UK Auto Garage Review แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร อากาศยานและอุปกรณ์ป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ AH-1F Cobra เฮลิคอปเตอร์จู่โจมในตำนานที่ยังคงได้รับการอัปเกรดในปี 2026 พร้อมทั้งข้อมูลสเปคและคุณสมบัติที่ทำให้มันยังคงทรงพลังในสนามรบยุคใหม่ แม้จะผ่านการใช้งานมายาวนานหลายสิบปีก็ตาม AH-1F Cobra พัฒนาโดยบริษัทเบลเฮลิคอปเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่มีที่นั่งแบบเรียงแถวเดียวสำหรับนักบิน 2 คน ใช้งานมาแล้วในกองทัพของหลายประเทศทั่วโลก และในปี 2026 เครื่องรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดในหลายประเทศ เช่นไทยและจอร์แดน โดยมีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการยิงจอแสดงผลในห้องนักบิน และระบบป้องกันภัยขั้นสูงทำให้ยังสามารถทำภารกิจในสงครามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ารุ่นใหม่ๆ รูปร่างของ AH-1F Cobra มีขนาดเพรียวลมทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและว่องไวในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการราว 480 กิโลเมตร ติดตั้งปืนกล M197 แบบ 3 ลำกล้องขนาด 20 มิลลิเมตรที่ติดอยู่บริเวณด้านหน้าของลำตัว พร้อมกับปีกย่อยที่สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลาย เช่นจรวดไฮดรา 70 มิลลิเมตร ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง TOW และปืนกลเสริม จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือการจัดวางที่นั่งแบบเรียงกัน นักยิงปืนจะนั่งด้านหน้าและนักบินจะอยู่ด้านหลังช่วยให้สามารถแบ่งหน้าที่ในระหว่างการรบได้อย่างชัดเจน ในรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดในปี 2026 จะมีการเพิ่มฟังก์ชันที่ทันสมัย เช่นระบบการมองเห็นในเวลากลางคืน ระบบนำทางแบบ GPS และระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่สามารถติดต่อกับหน่วยภาคพื้นดินและโดรนแบบเรียลไทม์ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับสงครามกองโจรและปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย แม้จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่อย่าง AH-64E Apache หรือ KA-52 ของรัสเซียที่มีความล้ำหน้าด้านการเชื่อมต่อข้อมูลและการโจมตีแบบเครือข่าย แต่ AH-1F Cobra ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้ในหลายประเทศ ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ใช้งานง่าย ราคาประหยัดและมีประวัติการใช้งานที่พิสูจน์แล้ว การอัปเกรดในปี 2026 นี้มีเป้าหมายเพื่อยืดอายุการใช้งาน โดยเน้นเพิ่มพลังการรบและความปลอดภัยของนักบิน โดยไม่ลดทอนความคล่องตัวในการปฏิบัติการ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร อากาศยานและเทคโนโลยีขั้นสูงจากทั่วโลก อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง UK Auto Garage Review เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวใหม่ล่าสุดของเรา